ยายดำประเดินนี้ไปใส่เมาลูกยาบักแอมไปควัน บักแอม
มันก็ยังอยู่บ้านถาวรมันจะไม่มาฆ่าผมก็คือหกวันแล้วตำรวจยังไม่จับไปเลยกว่าศาลจะมาจับเนี่ยผมไม่ตายเลย
จำเรื่องราวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับไม่ได้เมาหรอกครับแต่มันก็เมาเป็นนิดหน่อยครับผมได้ยินเหมือนใครเรียกตะโกนด่าแม่ผมอะไรผมเป็นห่วงแม่ผมเงี้ยครับ
คุณผู้ชมพาไปดูที่บุรีรัมย์ก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องของยาเสพติดที่มันระบาดหนักเหลือเกินตอนนี้ร้านชำในชุมชนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่เขาขายของก็ไม่ค่อยปลอดภัยเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะเซ็นของแต่แม่เขาเนี่ยไม่ยอมให้เซ็นครับปรากฏว่าไปอาละวาดถึงร้านชำเอามีดพร้าไปหาเรื่องคนที่อายุมากกว่า
บ่ต้องเข้ามานี้ไปพุ่นละ ไปพุ่นละไปพุ่นละ มาไปพุ่นละเอ็มแค่นำประเด็นนี้ไปใส่เมาลูกยาบักเอ็มไปพุ่น ไป ไป ไป
คือน้ำก็ตื้อเชิดคนที่เลี้ยงกูบ้านอ่ะ
ไปพุ่นละ
เราเป็นยังไงกูแค่แค่
มาไปพุ่นละเอ็มยายดำประเด็นนี้ไปใส่เมาลูกยาบักเอ็มไปพุ่น ไป บักเอ็ม ไปพุ่น ไป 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 ผู้ใหญ่บ้านมันนั่นมากเลย โอ้ย ยายดำมาแรงนี้ โอ้ย กูเลยว่ายังไงมึงจะเคลียร์เลย เออ
มัน ป้าจบไว้
กูเลยว่ายังไงมึง
ไปได้ว่าผม
ว่ามีไผว่ายังไงมึง
ไปได้นี่เอาไงแล้ว
ว่ามียังว่ายังไงมึง
ไปได้นี่
ไป
ปากแตกเลยครับ
โอ้
แอมคือคนก่อเหตุมาพร้อมกับลักษณะเหมือนเคียวอะครับมีด้ามยาวๆมาหาเรื่องคนในร้านคนหนึ่งชื่อลุงอุดรอายุหกสิบสี่แล้วคนนี้ครับคนที่เป็นป้าเนี่ยชื่อว่าปาริชาติอายุห้าสิบเจ็ดต้องเอาด้ามไม้กวาดเนี่ยมาสู้กับแอมครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ละหารทรายที่บุรีรัมย์นะครับผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนในชุมชนนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องมีคนมาห้ามถึงยอมออกไปจากร้านแล้วอย่างที่บอกลุงอุดรเนี่ยปากแตกครับคุณผู้ชมล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับลุงด้วยลุงบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบมกราคมที่ผ่านมาประมาณสักบ่ายสองครึ่งเห็นท่าไม่ดีและแอมอ่ะเขาบ้านอยู่ตรงข้ามนี่แหละโวยวายไปโวยวายมาถือเคียวเข้ามาลักษณะเหมือนจะมาทำร้ายลุงให้ได้เลยก็ป้องกันตัวไปคือรอบแรกมาลุงไล่ไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม
ไอ้วงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือรอบที่สองที่มาในวันเดียวกันถือขวานถือเคียวเข้ามาแล้วลุงบอกว่าเย็บไปสามเข็มบาดเจ็บด้วย
ไม่จับไป
ก็ยังอยู่
มันก็ยังอยู่บ้านถาวรมันจะไม่มาฆ่าผมหรือกลางคืน ผมจะมาหากินผมก็เสียรายได้ของผมเพราะว่าผมขายของ หกวันแล้ว ตำรวจยังไม่จับไปเลย
ตำรวจรอศาล
ต้องรอศาลอยู่กว่าศาลจะมาจับเนี่ยผมไม่ตายเหรอ รายได้ผมขาดกี่บาทเหรอที่นี่
ลุงบอกว่าไปแจ้งความหกวันไม่รู้ตำรวจปล่อยผู้ชายคนนี้ไว้ทำอะไร
หกวัน
หกวันครับเกือบสัปดาห์หนึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอคำสั่งศาลก่อนแล้วผู้ชายคนนี้ก็อยู่บ้านตรงข้ามอ่ะ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วถามว่าสาเหตุคืออะไรที่บุกเข้ามาป้าบอกว่าคือแอมเนี่ยจะมาเซ็นของคือจะมาซื้อของแต่ไม่ยอมจ่ายเงิน
อ๋อ
แม่แอมก็บอกว่าถ้ามันมาเซ็นของเนี่ยลูกฉันน่ะไม่ต้องให้มันเซ็นนะ
อืม
เดี๋ยวฉันจะมาจ่ายทีหลังคือชอบมาหยิบของแล้วไม่จ่ายอ่ะ
อ๋อแล้วดูนะฮะ
เออ
พอตีเสร็จปั๊บ ได้อย่างใจแล้วก็หายตัวไปเลย แจ้งมาหกวัน
ครับ
รอให้ก่อเรื่องก่อน จนกระทั่งวันก่อเรื่องเสร็จปั๊บตกค่ำตำรวจมาเลย ไม่ต้องรอ หกวันแล้วนะ
ออกออกข่าวแล้วตำรวจมาเลย
เออ ออกข่าวเสร็จปั๊บตกค่ำตำรวจมา ไปล้อมที่บ้านของแอม แล้วแอมอยู่กับแม่นะฮะ คุณผู้ชม ตอนที่ตำรวจมาถึงปั๊บ แอมยกมือไหว้ตำรวจเลย คือแกก็ยังงงๆ ลองดูตอนที่แอมเขานั่งอยู่กับแม่ และแอมก็ยกมือไหว้นี่
นะ
ดูนะฮะ
เนาะเพราะว่าเราไปทำเขาเราก็เนาะใช่ไหม
คือ เหมือนกับ ส่างแล้วหรือยังไง
คนละคนเลยอ่ะ
เออ คือไม่เกลี้ยวกล่อมเหมือนเมื่อสักครู่ เราได้มีโอกาสถามแอม ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวไป โอ้โห มีดพระ คือเบื้องต้นนะฮะ แอมพูดว่ายังไงรู้ไหมต้น
ครับ
แอมบอกผมจำอะไรไม่ได้เลย
อ้าว
ไม่รู้ว่าไปก่อเรื่องอะไรมา
อ๋อ พอดีพอดีผมก็ จำเรื่องราวไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะครับ
เมาเหรอหรือว่าไง
มัน ไม่ได้เมาหรอกครับ
เออ
แต่มันก็เมาเป็นนิดหน่อยครับเมานิดหน่อยแต่มันก็ไม่ไม่ได้เมามากอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วแล้วเคยมีปัญหาอะไรเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเรียกเขาทะเลาะกันอะไรมึงรวยมากนักเหรออะไรเงี้ย หรือเราจำอะไรไม่ได้เลย แล้ว
คำคำนี้ผมจำไม่ได้อะครับ
จำไม่ได้แล้วแล้วแล้วมันไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกันอ่ะพี่แอม
ครับ เหมือนผมได้ยินเหมือน ใครเรียกตะโกนด่าแม่ผมอะไรผมเป็นห่วงแม่ผมไงครับก็อยากจะกราบขอโทษใจผมขอขมาหรือใจผมทำยังไงผมก็อยากจะทำหมดเลยครับ
คือถามว่าเมาหรือเปล่าดื่มมาไหม บอกว่าผมไม่ได้ดื่มสักแป๊บหนึ่งก็บอกว่าผมก็ดื่มมาสักนิดนึง
เอาตกลงยังไง
ก็เลยงงกันไปหมดสุดท้ายตำรวจบอกอ้าวไม่เป็นไรมันมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดแอมไปกับตำรวจก่อนแล้วคุณผู้ชมลองดูภาพนี้ก่อนที่แอมจะไปกับตำรวจแล้วดูนะฮะ ก้มกราบเสร็จปั๊บแม่ก็เข้าไปสวมกอดลูกชายบังเกิดเกล้า โอ
ส้งสารแม่อะ
ย อ๋อสงสารแม่ใช่
ครับ
หลังจากนั้นฮะแอมขอโทษแม่แล้วก็ไปกับตำรวจไปแต่โดยดีเลยขอกินน้ำอึกนึง เสร็จปั๊บไปกับตำรวจตำรวจคุมตัวไว้บนโรงพักก่อนคืนหนึ่ง จากนั้นตอนเช้าเอาออกมาสอบปากคำอีกรอบแล้วที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณแม่คุณผู้ชมภาพที่แม่เนี่ยมานั่งรอลูกชายหน้าโรงพักถือยาแม่บอกว่าเป็นยารักษาอาการป่วยจิตเวชแล้วถามว่า แล้วทำไมลูกชายถึงป่วยได้ขนาดนี้ติดยา
อ๋อ
เสพจนมันกินสมองไปหมดแล้วเขาถึงบอกยามันชื่อยาบ้าไงกินแล้วบ้าบ้าจริงๆคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ล่าสุด แอมถูกตำรวจคุมตัวออกมาเพื่อสอบปากคำแล้วแอมพูดว่ายังไงรู้ไหมยกมือไหว้ขอโทษอีกรอบนึงแล้วบอกว่าคือตอนนี้ส่างและขอโทษ ให้ทำอะไรก็ได้เพื่อไถ่โทษผมยอมทุกอย่างแล้วผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
อืม
โอ้โหแล้วดูนะฮะนี่แอมพูดกับตำรวจพูดกับนักข่าวมีพยานชัดเจนนะแล้วเดี๋ยวรอดูว่าแอมเนี่ยจะก่อเรื่องอีกไหม
ครับแล้วเสพยามานานขนาดนี้มันจะหายอย่างที่เขาบอกจริงๆหรือเปล่าฝากฝั่งของร้านชำที่เกิดเหตุเนี่ยคุณลุงคุณป้าบอกก็ดีใจนะพอออกข่าวไปปั๊บเดียวคลิปมีการแชร์ไปในโซเชียลแป๊บเดียวเนี่ยตำรวจจับได้ทันทีก็โล่งใจครับแต่ก็อยากจะให้รักษาให้หายขาดอย่างที่เขาว่าจริงๆไม่ใช่กลับมาละลานคนในชุมชนเพราะบอกที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
หยิบของในตู้โดยเฉพาะเบียร์เอาไปแล้วไม่ยอมจ่ายแล้วก็มาเป็นแบบเนี้ย
อืม โอ้ยคือเห็นใจคนที่อยู่ในชุมชนด้วยกันเลย
อืม